หรือเดินกรีดกรายมากเลยวันนี้นะครับมาอยู่ที่ตลาดนัดวัดประดู่นะครับคุณผู้ชมเราจะมาเล่นเกมกับร้านพริกแกงรสเข้มแล้วก็ร้านข้าวแกงรสเด็ดนะครับเดี๋ยวมาช่วยกันลุ้นนะครับว่าร้านไหนจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจากพริกแกงกนกวรรณนะคะ
ช่วงซื้อง่าย ขายง่าย ได้โชคกับพริกแกงกนกวรรณ
มาถึงร้านพริกแกงรสเข้มนะครับร้านนี้ชื่อว่าร้าน
ป้าตุ่มกะทิสดค่ะ
สวัสดีครับป้าตุ่มครับ
สวัสดีค่ะ
ขายพริกแกงกนกวรรณมากี่ปีละ
ห้าปีตั้งแต่เริ่มเปิดร้านเลยค่ะ
อะไรขายดีสุดอ๋อเผ็ดหยาบใช่ไหมแล้วร้านไหนใช้ของป้าเยอะ
พริกแกงเผ็ดหยาบค่ะ ค่ะ ร้านเจ๊ลินเลยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะไปหาเจลินนะในฐานะที่ใช้พริกแกงกนกวรรณมาเล่นเกมชิงเงินรางวัลพันห้าจะเอาพันห้าหรือห้าร้อย
ค่ะ พันห้าค่ะ
พันห้านะ มาถึงร้านข้าวแกงรสเด็ดแล้วต้องบอกว่าตลาดนี้ร้านพี่ลินเนี่ยข้าวแกงน่ากินมากคุณผู้ชมสวัสดีนะครับพี่ลิน
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะฮะแล้วขายกี่ปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีวันนี้เนี่ยมาหาว่ารู้ว่าใช้พริกแกงกนกวรรณอร่อยใช่ไหมใช้เปล่าไหนอยู่ไหน
ค่ะใช้ค่ะ อยู่นี่ค่ะ
โอ้โหนี่เลย
ใช้พริกแกงกนกวรรณค่ะ
มิน่าอร่อยขนาดนี้เดี๋ยวชวนไปเล่นเกมมีเงินรางวัลพันห้ากับห้าร้อยเอาพันห้าหรือห้าร้อย
อร่อยที่สุด ค่ะ พันห้าค่ะ
พันห้าจ้า เย้ เอาละครับเราจะมาเล่นเกมกันแล้วนะครับใครชนะรับพันห้าใครแพ้รับห้าร้อยนะครับกติกาง่ายๆเลยผมบอกตะบวยยก
สลิว
ถ้าผมบอกตะหลิวยก
กระบวย
เอาละทำให้ได้นะพร้อมนะแนบลำตัวไว้หนึ่งสองสาม
เอ อ
ตะบวย ตะบวย ตะบวยอ้าว
เฮ้ยงงเดี๋ยวงง
งง มอบรางวัลกันเลยนะครับวันนี้นะครับผู้แพ้ของเราพี่รินนะครับไม่เป็นไรรับรางวัลปลอบใจจากพี่แกงกนกวรรณไปรับไปห้าร้อยบาทนะคร
ขอบัคุณค่ะ
บ ส่วนผู้ชนะป้าตุ่มนะครับก็รับจากพริกแกงกนกวรรณนะครับรับไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนอกจากนั้นผมยังมีผลิตภัณฑ์กนกวรรณนะครับมอบให้ร้านละหนึ่งชุดด้วยใครสนใจเป็นตัวแทนขายนะครับโทรได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยกนกวรรณรสเข้มเต็มเครื่องเทศนะครับ
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวรรณรสเข้มเต็มเครื่องเทศ